โอเคค่ะ มาใส่บาตรพร้อมกัน
ครับสำหรับท่านที่ต้องการท่านที่เป็นเจ้าภาพสุเรียนนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าภาพสุเรียนกองกฐินนะครับเราจะมีผ้าไตรให้นะครับ
บรรยากาศการใส่บาตรตอนเช้าที่วัดป่าสว่าง
ตอนนี้อย่าเพิ่งหยิบนะฮะขอขออนุญาตใครที่หยิบผ้า ตอนนี้หลวงพ่อก็รับบิณฑบาตจนครบแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเราขึ้นไปที่องค์พระนอนเพื่อไปสวดมนต์ใต้องค์พระด้วยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับอย่าที่ผมประชาสัมพันธ์แล้วว่าสุเรียนสร้างมาสิบสามปีแล้วนะครับนะและปีนี้เสร็จแน่นอนครับเราจะไปดูความก้าวหน้าไปดูว่าองค์พระนอนนั้นนะฮะมีป้ายชื่อว่ายังไงหลังจากนั้นเราจะเดินออกที่ปลายเท้าแล้วก็จะมาแห่องค์กฐินด้วยกันนะรอบเจดีย์ห้าร้อยยอดเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับเข้ามาร่วมด้วยกัน สำหรับผ้าไตรนะฮะที่ท่านจะเอาไปแห่นะขบวนแห่นะผมขอแนะนำว่าพานนะครับพานเดินฟ้าไม่ต้องเอาไปนะครับให้ท่านเอาเฉพาะไตรไปคล้องที่แขนและเดินแห่ด้วยกันแต่ถ้าถ้าถือพานไปจะรู้สึกว่าอาจจะลำบากในการเดินนะเพราะนั้นก็เตรียมตัวได้เลยครับนะส่วนเจ้าภาพกองกฐินของสุเรียนนะครับ นะ ตาลเขาจะมอบให้กับ
เอาจับใบแดงผิด
เจ้าภาพกฐินที่จองไว้คนละกองนะฮะมีไตรด้วย
ตั้งเลยโยมตั้งตั้ง
ซิดาวิส
นั่งลงก่อนครับ
วันนี้เรามาทอดกฐินกันนะคะ
หันหน้ามาทางนี้ครับ
ที่วัดป่าสว่างบุญนะคะ
พี่น้องเวียดนามหรือเปล่าครับไม่งอยไม่งอย
ให้ชมบรรยากาศโดยรวม
นั่งลงครับเวียดนาม
ของเช้าวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ใส่บาตรหลวงพ่อใส่บาตรพระเรียบร้อยแล้วนะคะ
มี เรียกครูบา
คนเยอะเลย
ครูบา จนจน จนจะก็
นั่งลงก่อนครับทุกท่านครับนั่งลงก่อนครับเจ้าภาพเจ้าภาพกฐินของสุเรียนนะครับไปหยิบตายได้คนละผืนนะครับหยิบได้เลยครับเจ้าภาพสุเรียนนะครับ
โยมโยมเข้าไปข้างในเลยนะโยมนะ เดินเข้าไปข้างในข้างใน
คนเยอะมาก
เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็ จุดธูป ปัก
มาช่วย
เดินไปได้ไหมคะ บรรยากาศการมาทอดกฐินที่วัดป่าสว่างบุญกันนะคะวันนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่พระนอน
มาให้ดี เดี๋ยวเราเข้าไป เอ๊ะ ครับครับ
อืมกำลังมีการก่อสร้างค่อนข้างเยอะ
โยมฝนตก อาจจะตกไม่ต้องถอดรองเท้า
คนจะเยอะมากวันทอดกฐิน
ใส่มาได้เลย ที่เจอที่เจ็บไก่ยัง ยังเข้ามา
อยู่นี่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 
เดี๋ยวเราจะได้นะ
เมื่อคืนฝนตกก็จะแฉะๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ อ่านนิมนต์นะครับ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัม พุทโธ วิ
ตรงนี้ที่ที่มีมีเด็กหายเข้าไป อ่า
อืมลวดลาย
แล้วก็ออกมาออกมาออกมาตรงนี้ นี่เนี่ยฮะ
ของ
เนี่ยเนี่ยช่องเนี้ย
คล้ายๆหมอนของพระนอน
อ่าเนี่ยเป็นช่องเนี้ย
ลวดลายสวยมากค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ ไปเที่ยวในหมู่บ้านนี่แหละ อ่าฮะ ไม่รู้เขาบอกมันสวยงามอ๋อพาขึ้นบ้านขึ้นช่องเลยนะเดี๋ยวเราเดินออกไป ทางนี้เลยฮะ มา เดี๋ยวบอก ได้ได้เลย อ่าได้
อืมด้านในเขากำลังสร้างอยู่นะคะ ใครที่อยากมาทำบุญมาได้เลยนะคะ เชิญมาที่วัดป่าสว่างบุญ จังหวัด Saraburi ใหญ่มาก องค์พระท่านประมาณสองเมตรอะค่ะเฮ้ย สองร้อยกว่าเมตรได้
วันนี้มาทำบุญค่ะกฐินวัดป่าสว่างบุญค่ะ
โครงสร้างโห ใหญ่มากค่ะ เมื่อคืนฝนตกก็จะมีน้ำท่วมลำบากนิดนึง น้ำท่วม ก็จะถึงทางออกแล้ว สาธุค่ะ อืม เราจะเดินไปที่เจดีย์ห้าร้อยยอดกันต่อเลยนะคะ เดินกันเป็นขบวนเลย เนี่ยท่านยังจะก่อสร้างอีกเยอะเลยนะทุกๆคน มาร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ เยอะๆ ช้าแล้วค่ะ เข้าไปเอาตังค์กับยายเร็ว ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ นู่นไงคะ นู่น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  ได้เหรียญ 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 เขาโปรยทาน โปรยทาน นี่บรรยากาศการโปรยทาน อ่า โปรยทานเห็นไหมลูก โปรยทาน โปรยทาน บรรยากาศการโปรยทาน พอได้ โอ้โห พ่อได้ด้วย สุดยอด พ่อได้ พ่อ พ่อได้ด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆ เดินเลยลูก เดินเลย เราจะไปแห่กัน เดินไกลมากเหรอ โอ้โห อะไรอ่ะ เสื้อ อ๋อมีเสื้อด้วย เด็กน้อยอยากดู ใกล้จะถึงแล้วเจดีย์ห้าร้อยยอด โรยทานกันอยู่ คนเยอะจริงๆจ้า ถึงแล้วค่ะ เจดีย์ห้าร้อยยอด อืมเราจะมา วนเจดีย์ห้าร้อยยอดกันสามรอบนะคะ เดินแห่กฐินมาค่ะ อืมนี่แก๊งเราแก๊งเรา คนเยอะมาก
ไม่ใช่ไปลำหน้าบ้าน
โอ้ยเละค่ะ ขึ้นมาข้างบน ไม่รู้ คนเยอะมาก ยิ่งเดินกันยิ่งเยอะ เราหลบครับ พี่โฟมเดินตรงไป คนเยอะมากงานบุญกฐิน วัดป่าสว่างบุญ กำลังจะเดินรอบเจดีย์ห้าร้อยยอดกันนะคะ ก็เดินเข้ากลับไปในศาลาทำพิธีต่อนะคะ เดินหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบ ดูไหมคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อันนี้กำลังไปถวายผ้าไตรกันเลยค่ะ พ่อไปแล้ว คนเยอะไหมคะ โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะ <laughs> พ่อจะได้เข้าหรือยัง กำลังเดินไปถวายผ้าไตรกันเลยค่ะ <laughs> แล้วตรงนี้ท่านกำลังจะสร้างอีกใหญ่เลยค่ะ นี่มาไหว้พระด้านในก็ได้นี่ นี่คือในโบสถ์ใช่ไหมนี่คือโบสถ์ใช่ไหม ศาลา ด้านในมีพระพุทธรูปด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้กันค่ะ โอ้พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก โอ้ เป็นแบบสามมิติเลย เดี๋ยวซูมให้เล็กลงจะได้มองในมุมที่กว้างขึ้น อลังการมาก ใครที่อยากมาทำบุญร่วมสร้างอุโบสถก็สามารถมาได้นะคะ ที่วัดนี้เลย วัดป่าสว่างบุญ จังหวัด Saraburi ท่านกำลังสร้าง พระอุโบสถ สร้างพระนอนองค์ใหญ่ สร้างหลายอย่างเลย เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้มากราบไหว้ทำบุญกันนะคะ ประตูยังสวย นี่เราเดินมาตรงนี้ต่อเลยค่ะ เจดีย์ห้าร้อยยอดนะคะ เมื่อเช้าที่เรามา แห่กฐินรอบเจดีย์กัน อย่างสนุก อันนี้เราทำพิธีการทางศาสนาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาชมวัดต่อเลย ท่านจะสร้างอีกเยอะเลยนะคะ ใครอยากทำบุญมาได้เลยนะที่เนี่ย วัดสวยมาก พื้นที่กว้างขวาง ใครอยากทำบุญสร้างโบสถ์สร้างพระนอนองค์ใหญ่มาได้เลยค่ะ มาร่วมกันร่วมกันเราจะได้เสร็จเร็วๆ มีตรงนี้อีก อืม ตรงนี้ท่านก็กำลังทำอยู่ อ่า นี่นะคะ นี่เรากำลังจะเดินทางขึ้นไปทางเจดีย์ต่อนะคะ เป็นทางขึ้นเขาสูง ที่อยู่ด้านข้างกับโบสถ์ที่กำลังสร้างอยู่นะคะ นี่ก็จะขึ้นเขา คือจะเป็นทางชันประมาณนี้เนาะ มีคนลงมาอยู่ น่าจะขับรถขึ้นไปได้ไหมเธอ บริเวณวัดกว้างมากค่ะ แต่ละจุดก็คือจะอยู่แบบไกลกันนิดนึงเนาะ ก็ต้องเดิน หรือไม่ก็ขับรถมาได้อยู่นะเราอะ ถึงแล้วทุกคนสามารถขับรถขึ้นมาได้นะคะบนนี้ เพราะว่าต้องเดินบันไดขึ้นไปอีก สุดยอด กี่โลประมาณกี่กิโล หนึ่งกิโลครึ่งได้ สองกิโลได้ค่ะ ไปค่ะ ทางเดินขึ้นนะคะ อ่า ฝั่งซ้ายสีแดง องค์ขวาสีเขียว เราก็จะเดิน จะเดินขึ้นไปด้านบนกันนะคะ จิ้งเหลน เอาอย่าติ๊ก เดี๋ยวยกขาดีๆ ถึงแล้วค่ะโอ้ ถึงพระมหาเจดีย์แล้วค่ะ ด้านบนมีท้าวเวสสุวรรณ อ่า เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกัน เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูต่อนะคะโอ้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สี่ทิศเลยค่ะ
ไม่ขาไม่ขาไม่ขา
ไปค่ะ เราเดินไปกันค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม้
โอ อากาศดีร่มแล้ว
เย
ท่าน้บังแดดให้เรา ป่าเดินรอบๆกันค่ะ เราจะถ่ายคลิป จะได้ให้มีคนดูเยอะๆ จะได้มาร่วมทำบุญที่วัดนี้เยอะๆนะคะ ข้าพเจ้า
แม่ค่ะ
วัดป่าสว่างบุญค่ะ มีท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งสี่ทิศเลยค่ะ
แม่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
นี่แม่ดูเสียยาค่ะมันยังอ่ะ
ตีระฆังใช่ไหมคะ ไม่มี ไม่มีที่ตีเลย
ไม่ใช้มือตี
ใช่ จะให้พ่อพามาตีนะคะ
โอเค
อ๋อ เห็นไหม
วันวันนี้เขาสร้างอันนี้ด้วย
มี ใช่ค่ะ มีท้าวเวสสุวรรณทั้งสี่ทิศเลยค่ะ ที่พระมหาเจดีย์
เนี่ยแม่คนละครั้ง
และพระพุทธรูปสี่ทิศเช่นกันนะคะ
โอ้สาธุ
ก็จะเดินขึ้นบันไดมาประมาณร้อยกว่าขั้น เมื่อกี้มีคนนับได้มาร้อยเจ็ดสิบกว่าขั้นนะคะ เราไม่ได้นับเลยค่ะ เดินหอบอยู่
แม่
<laughs>
แม่มันแม่มันรับรู้ว่ามันจะมี กี่ขั้นอะ
ใช่
แม่แม่เตรียมมาแม่ตรงนี้
ถึงแล้ว โอ้ ถึงมุมนี้แล้ว
แดงแม่มันแดง
สาธุ
แม่มันมันมันร้อนนิดนึงนะแม่
สี่ทิศนะคะ สามารถจุดธูปได้ทั้งสี่ทิศ
พ่อ
นี่ตรงนี้มีไม้ตีระฆังให้พ่อพามาตีได้ค่ะ ตีไหมคะ ข้างบนบรรยากาศดีมาก วิวสวย พระมหาเจดีย์เทพนิทากรนะคะ เราไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ วันนี้มาทำบุญ ทอดกฐินนะ วัดป่าสว่างบุญเรียบร้อย อิ่มบุญกันทั่วเลย สนุกสนานแล้วก็อิ่มบุญกันด้วย ด้านนี้คือ พ่อปู่ท้าวเวสแบบเป็นพระพรหมเลยนะคะ มีสีหน้าเลยค่ะ สาธุค่ะ ไปค่ะ ลงกันแล้ว
ตอมเขาไปข้างล่างแล้วจนเขาไปถึงแล้ว ถึงแล้ว
อันนี้หลวงพ่อโตเนาะ นี่มีพระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ด้วยค่ะ ใช่ หลวงพ่อโตเหยียบน้ำทะเลจืด ไปค่ะ เราจะกลับกันแล้ว สาธุค่ะ
กลับบ้านหรือว่ากลับ
อิ่มบุญมาก